หนึ่งร้อยไร่ปลูกไปประมาณหมื่นกว่าต้นนะครับปีแปดเดือนสูงขนาดนี้เลย
ครับ ใช่
โอ้โหนี่มันตั้งหกเมตรกว่านะฮะ
หกเมตรแล้วต้นใหญ่ด้วยไม้ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจอนาคตแพงแน่นอนมันน่าจะเข้าแก่นไวกว่าพยุงไทยแน่นอนครับมีโอกาสได้ขายสิบปี
พอปลูกไว้แบบนี้แล้วปุ๊บมั่นใจเลย
ครับมาหลายคนแล้วครับมาดูที่แปลง
มั่นใจก็ลุยเลยเหมือนกัน
มั่นใจแล้วก็กลับไปปลูกแล้วมีหลายเจ้าแล้วครับยาวไปเลย
กรุณาอย่าใช้ไม้สั้นนะครับเพราะมันโตเร็วมากแล้วท่านจะตกใจนะดูความอลังการของสวนนะ
อ่า เรา เนี่ย
ครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอบางกระทุ่มนะฮะจังหวัดพิษณุโลกนะฮะพิษณุโลกก็ตรงนี้จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลยนี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนตัวนี้มันเป็นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจตัวใหม่ที่กำลังมาแรงนะครับตอนนี้ดังมากนะฮะในทั้งทุกจังหวัดในประเทศไทยตอนนี้ ตรงนี้เป็นพื้นที่นาข้าวเดิมแล้วก็มาทำใหม่นะครับอันนี้ คุณพี่ครับเจ้าของสวนนะฮะรบกวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
อ๋อครับผมเจษฎาครับชื่อเล่นชื่อแมวนะครับเป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับกางเกงยีนอยู่นะครับพอดีมีพื้นที่ว่างอยู่ก็เลยเอา ต้นไม้พยุงไหหลำนะครับมาลงปลูก พอดีดูติดต่อคุณโต้งเขาครับเขาลง
ครับผม
YouTube ลงอะไรนะครับ
ครับก็
มัน
ปลูกมานานเท่าไหร่ครับตัวนี้ที่ปลูกมา
ตัวนี้ก็น่าจะแปดเดือนนะครับเดือนกรกฎาคม
แปดเดือนประมาณแปดเดือนนะครับแปดเดือนได้รุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคนะสูงประมาณสักสองเมตรกว่าๆสองเมตรกว่าๆก็พื้นที่ที่ปลูกไปแล้วนี่ประมาณกี่ไร่ครับ
ครับ ครับ ถ้าที่ปลูกไปทั้งหมดก็เกือบร้อยไร่นะแต่ตรงนี้มีประมาณอยู่สี่สิบไร่เกือบสี่สิบไร่
โอ้โห ตรงนี้ประมาณสี่สิบไร่แต่ปลูกหลายแปลงก็คือรวมประมาณร้อยไร่
ครับ ปลูกหลายแปลง ครับเกือบเกือบร้อยไร่อะ
ร้อยไร่นี่ปลูก ปลูกไปประมาณกี่ต้นครับรวมเรียบร้อย
ก็หมื่นขึ้นนะหมื่นต้นต้น
โอ้ประมาณหมื่นหมื่นกว่าต้นนะฮะหมื่นกว่าต้นนี่คิดต่ำๆก็โอ้โหเป็นเป็นเงินเยอะนะครับสักประมาณหลักร้อยล้านบาทได้อันนี้เราเราพูดนี่ไม่ได้พูดเรื่องไม่ได้อะไรที่มันเกินจริงนะฮะถ้าคนศึกษาในเรื่องของไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยไม้พยุงสายพันธุ์ที่ถูกกฎหมายคือพยุงตัวนี้นะครับผมแนะนำคร่าวๆก็คือว่าพยุงไทยเนี่ยถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยพยุงไทยนะฮะไม่มีไม้อะไรที่แพงเท่าพยุงไทยละนะครับพยุงไทยแพงแค่ไหนตัวนี้แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นพืชเศรษฐกิจที่มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกเนี่ยมากแล้วก็ระยะเวลาเพียงแค่สิบปีเองนะครับก็สามารถที่จะขุดขายได้แล้วตรงนี้
หมื่นต้นต้น
คุณพี่ทำยังไงครับเมื่อก่อนเป็นเป็น
เป็นเป็นนาเป็นเรียบๆอย่างนี้ครับ
นาข้าว ดูฝั่งนี้นะครับผมแนะนำดูฝั่งนี้นิดนึงนะฝั่งนี้ก็คือนาข้าวพื้นที่แถวนี้นาข้าวเกือบทั้งหมดนะครับอำเภอบางกระทุ่มเพราะเมื่อกี้เราขับรถผ่านมาเรื่อยๆเนี่ยเรื่อยๆเนี่ยก็คือทุ่งนาล้วนๆเลย
ครับน้ำมันท่วมไงตรงเนี้ยถ้าเมื่อก่อนเนี้ยนะน้ำมันเคยท่วมผมก็เลยยกคันเนี่ยสูง
ครับ อ๋อ
เพื่อกันน้ำไม่ให้น้ำท่วมเนี่ย
ครับแล้วตัวนี้ระยะปลูกปลูกยังไงฮะ
ก็ตัวนี้ปลูกสามเมตรยี่สิบครับปก
สามเมตรยี่สิบ
ปกติคุณโต้งบอกว่าประมาณสี่เมตรสี่คูณสี่
สี่คูณสี่ครับผม แต่ก็โดยเฉลี่ยเพราะมันมีร่องน้ำใช่ไหมฮะ
แต่ มัน ตรงร่องเนี่ยมันจะกว้างอยู่จะได้สี่เมตรอยู่แต่แต่ช่วงเนี้ยมันจะไม่ได้สี่เมตร
โอ้โอเคครับ ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้าแบบนี้ก็คือดินดีน้ำดีโตแน่นอนนะครับดินดีน้ำดีปุ๋ยดี
ครับ มันจะมีน้ำอยู่ในร่องอ่ะแบบ ทำให้ดินมันชื้นนะ
ครับผม
มันรากมันจะลงไปกินน้ำได้ไงมันมันก็เหมือนแบบเราให้น้ำอยู่ตลอดเวลา
ครับ ถ้าติดแล้วก็คือโอเคเลยแถวนี้
อ่าใช่
อ่าเฮียแมวครับอย่างนี้ก็คือว่าที่ปลูกมาเนี่ย เหมือนกับที่เราคิดไว้ไหมว่ามันมันโตเร็วไหม
โตเร็วมากเลยครับ
โตเร็วมาก
โตเร็วมากเลยเพราะ จากดูนะ พยุงไทยผมก็มีผมก็ปลูก
อ๋อเคยปลูกมาแล้ว
อยู่อีกแปลงนึงอะ
ครับ
รวมกับพยุงไหหลำแล้วก็พยุงไทย
ครับแล้วแล้วการเจริญเติบโตต่างกันเยอะไหมฮะยังไง
คือการเติบโตเจริญเติบโตถ้าเกิดเราดูแลดีๆนะมันก็โตเหมือนกันแต่
โตเหมือนกัน
พยุงไทยอ่ะ มันจะ แก่นมันจะช้าแล้วก็กิ่งมันเยอะ
แขนมันช้าใช่
แต่ถ้าตัวนี้ถ้าโตแล้วมันจะโตไวกว่า
ครับตัวนี้ถ้าติดแล้วพุ่ง
ไวกว่า ติดแล้วไวกว่า
พุ่งจูดเลยไอตัวที่สูงที่สุดประมาณกี่เมตรครับห้าเมตรสี่เมตร
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ห้าห้าเมตรได้
โอ้ห้าเมตรได้สบายมากเลย
ห้าเมตรมี มีต้นใหญ่นะที่ผมปลูกไว้ปีที่แล้วต้นขนาดแขนแล้วปีปีกว่า
อ๋อแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเคยปลูกทดสอบมาเล็กๆก่อนน้อยๆก่อน
ปีที่แล้วผมปลูกอยู่พันต้น
พันต้นพันต้นนี่คือทดสอบ
อ่า ใช่
อยากรู้ว่ามันโตเร็วไหมอยากรู้ว่าเหมือนที่เหมือนที่เขาคุยไหม
อ่าใช่ใช่
เหมือนที่อยู่ใน YouTube มาเนี่ยมันเหมือนกับมันง่ายมาก
อ่า ตอนแรกอะก็ลองปลูกไปพันกว่าต้นนะ
ครับ
เออเห็นแล้วมันมันมันโอเคอะมัน
ครับ
โตไวสูงไว
ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมลองดู
ดูแลง่าย
ลองดูฝั่งนี้นะครับที่เฮียแมวปลูกนะฮะลองลองดูอ่ะมุมดูอีกมุมหนึ่งมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะตัวนี้ปลูกไปแล้วเนี่ยประมาณหมื่นต้นหมื่นต้นเนี่ยอ่าผมแนะนำง่ายๆนะครับหมื่นต้นหมื่นต้นเนี่ยในประเทศจีนนะครับต้นละ
อ่า
ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทในประเทศจีนปลูกมาสิบปีนะครับอันนี้คือราคาจริงจริงๆเลยในประเทศจีนที่ผมผมไปดูมาผมไปสืบสอบมาทุกที่แล้ว
ครับ
ทั้งจีนทั้งเวียดนามราคาอยู่ประมาณนี้ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อต้นแต่คราวนี้ถ้าในประเทศไทยนะครับถ้าเราคิดต่ำๆเลยตีต่ำต้นละหมื่น
ต้นละหมื่น
ต้นละหมื่นนี่รู้ไหมว่าหมื่นต้นเนี่ยเป็นเงินอยู่ไม่ใช่สิบล้านนะครับ
อืม
เป็นเงินเป็นหลักร้อยล้านนะฮะร้อยล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่รู้ปัญหาคือมันเป็นเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่รู้แต่รู้อย่างเดียวว่าพยุงไทยอ่ะมันแพงมันแพงจริงมันมีตลาดจริงมีคนมาซื้อจริงๆอ่ะแล้วส่งไปขายเมืองจีนได้จริงๆพยุงไทย แต่ไอตัวนี้ยังไม่มีใครรู้เพราะฉะนั้นเราทำเป็นเป็นแปลงแรกเลยนะครับในในบางกระทุ่มผมคิดว่าน่าจะเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดในพิษณุโลกใช่ไหมครับ
ก็น่าจะใช่ครับเพราะดูดูแล้วยังไม่มีใครปลูกเยอะขนาดนี้
น่าจะใช่ ครับพี่แมวครับ
เพราะมันก็ใช้ งบเยอะเหมือนกันไงทั้งพื้นที่ทั้งต้นกล้าพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช้งบเยอะมาก อ่าเฮียแมวครับถ้าสมมุติว่ามีใครสนใจอยากจะขอความรู้หน่อยเนี่ยเฮียแมวโอเคไหมฮะ ให้ได้ใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับก็มีคนเคยโทรมาติดต่ออยู่ของมูติดต่อให้โทรหาผมอะไรเงี้ย
ครับ อ๋อโอเคครับ
ผมก็แนะนำเขาอยู่ครับ
ครับครับก็เป็นวิทยาทานครับเฮียแมวอย่างน้อยๆเราเปิดช่องทางอะไรที่มันใหม่ๆแล้วมันถ้ามันดีกับเกษตรกรปลูกแล้วมันมีรายได้เพิ่มสูงมันดี
เขาก็โทรมาถามอะไรเงี้ย ครับ
มันก็จะคือมันเป็นบุญที่เป็นทานที่มันยิ่งใหญ่อะสำหรับผมนะผมมองเงี้ยเพราะผมก็ทำมาแบบนี้ผมก็ทำมาแบบนี้ไอ้ตัวที่ให้เยอะที่สุดก็คือให้โอกาสให้โอกาสให้คนได้รู้ว่าไอ้ปลูกตัวแพงอะ
อ่า อย่าง ของผมเนี่ยมันปลูกเยอะๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้ว ขั้นตอนนี้ตอนขุดการตัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีปัญหาครับคือ
แล้วเราอยากเราอยากรู้ว่า
ง่ายมาก
ใครจะมาขุดให้อะไรเงี้ยมันเยอะมันเยอะไง
ทีมงาน อย่างนี้ครับทีมงานเรามีทีมงานเรามีทีมงานคือคนจีนกับคนเวียดนามมาเลยรู้ไหมว่าปลูกเป็นล้านต้นก็ไม่พอ
อ่า อ่าฮะ
เพราะว่าที่จีนที่เวียดนามเราไปดูมาหมดแล้วมันมีอาชีพเลยนะเขาไม่ได้ทำเล่นๆนะเขาทำเป็นอาชีพเลยคนที่มาขุดและตัดขุดแซะกระพี้เนี่ยเป็นอาชีพของเขาเลย
บริษัทจะบริษัทจะนำมา
มีทีม ใช่ครับคือมันมีสองมันมีสองกรณีหนึ่งเป็นทีมของเราเองซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายซึ่งขายต้นกล้าอยู่แล้วแล้วเขาพร้อมที่จะมาทำตัวนี้แล้วอันที่สองก็คือ เฮเมลมาเรียนรู้อบรม เราจะจัดอบรมนะอบรมการการทำพวกนี้นะ
ครับ
การแซะกระพี้ไม้ทำยังไง
อ่า
คือลดต้นทุนอ่าเราไม่ต้องไปจ้างใครเราจะได้ราคาเพิ่มขึ้นก็เฮเมลก็ มีหน้าที่คือทำแซะกระพี้ไม้เอาเฉพาะแก่นไม้มาเรียบร้อยก็มาชั่งกิโลชั่งกิโลผมมาตู้คอนเทนเนอร์มาจบ พอคือชั่งกิโลขึ้นตู้คอนเทนเนอร์เลย
อ่าช่างแล้วช่างขึ้นตู้เลย ช่างขึ้นเลย
ใช่ครับแต่ถ้าสมมติว่าง่ายกว่านั้นเฮเมลให้ทีมทีมงานมาจัดการเลยนะครับจัดการเลยมันก็จะมีค่าใช้จ่าย ส่วนที่ทำนิดนึงประมาณต้นต่อต้นนะต้นละประมาณห้าร้อยถึง
เพราะเรา
หนึ่งพัน บาท
เรายังไม่รู้ไงมันไม่ยังไม่เคยทำไง
ใช่ ก็ไม่เป็นไรครับอันนี้คือเล่าให้ฟังเลยว่าที่จีนมันเป็นแบบนี้ที่เวียดนามเป็นแบบนี้แล้วที่ไทยก็จะเป็นแบบนี้เพราะเราเราไปเห็นจากของจริงเราไปดูมาหมดแล้วว่าเฮ้ยเขาทำกันง่ายๆแบบนี้นะคืออาชีพไอ้คนที่แซะกับพีไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย
ก็เลย ครับ อืม
ทำอย่างนี้อย่างเดียวไม่ต้องทำอย่างอื่นนะฮะอันนี้คือเรื่องจริงคราวนี้ขอเบอร์โทรใช่ไหมหน่อยครับสมมุติว่ามีใครสนใจอยากอยากจะ สอบถาม
ครับได้ครับศูนย์แปดห้าครับศูนย์สองศูนย์สามห้าหนึ่งหกครับ ติดต่อได้ครับ พอดีผมทำธุรกิจเกี่ยวกับเกงยีนขายส่งอยู่ด้วยนะครับก็ ตัวนี้ผมก็ สนใจอยู่เพราะมันเป็นรายได้ส่วนหนึ่งแหละที่ว่าดูแล้วแบบน่าจะดีอะครับอีกสิบกว่าปีเนาะ เราก็ทำธุรกิจไปตรงนี้มันก็จะโตมันไป
ใช่โตของมันไปเองขออย่างเดียวว่าดูแลประมาณสักปีครึ่งถึงสองปีไม่เกินนี้เรียบร้อยปุ๊บจบเลยครับ
อ่า แปลงแปลงในอ่ะ
ครับ
ที่ปลูกไว้ปีที่แล้วปีปลูกกรกฎาเหมือนกันอ่ะประมาณปีแปดอ่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้มันมันยืนต้นได้ละ
ปีแปดเดือนนี่คือปล่อยได้เลย
อ่า ปล่อยได้แล้ว
เอาไม่ต้องค้ำไม้ไม่ต้องอะไรแล้ว
คือเชือกมันขาด
ครับผม
จากไม้เนี่ยนะมันสามารถยืนได้แล้ว
ครับ เอาไม่ไม่สนใจละ
ไม่มา
ตัวนั้นคือโตเร็วไหมโตเร็วจริงไหมครับตัวนั้น
ก็ตัวนั้นห้าเมตรแล้วก็
ห้าเมตร
ขนาดนี้แหละครับ
และขนาดประมาณสักเส้นผ่าศูนย์กลางสักสองนิ้วครึ่ง
อ่า อ่าเป็นแขนสองนิ้วครึ่งเลย
สองนิ้วครึ่งประมาณนี้
เดี๋ยวพาไปดูได้เลยครับตรงตรงบ้านก็มีต้นใหญ่มากเลย
ได้นะครับ อ๋อที่บ้านนะฮะ
ที่บ้าน
ที่บ้านเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าแปลงตัวนั้นมันใหญ่ขนาดไหนแต่สำหรับแปลงตัวนี้เห็นไหมครับผมอยากให้เห็นจริงๆอยากให้มันท่านมายืนอยู่ตรงนี้นะครับว่าอันนี้มันเป็นมิติใหม่นะครับของเกษตรกรบ้านเรานะเกษตรกรในประเทศไทยเนี่ย
อ่าที่บ้าน
เราก็ปลูกข้าวมานานแล้วเราก็ปลูกอ้อยมานานปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกไปปลูกมาไม่เห็นใครรวยคนที่ปลูกไม่รวยนะฮะเอาจริงๆแต่ผมไม่อยู่ที่ประเทศจีนรู้ไหมว่าตัดไอ้ต้นไม้ชนิดนี้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยปลูกรอบบ้านสิบต้น
อ่า
เขาขายได้ต้นละแปดแสนบาทต้นละแปดแสนบาทปลูกมาสิบห้าปีซึ่งผมไม่เจอวันนั้นคือผมอึ้งผมอึ้งเรียบร้อยปุ๊บผมก็เลยได้คำถามว่า
ได้จริง
มีคำถามว่าแล้วคนไทยไปทำอะไรอยู่คนไทยมัวไปทำอะไรอยู่เราไปปลูกทำไมไอ้พืชผลทางการเกษตรที่มันราคาถูกๆอ่ะปลูกทำไม พื้นที่ของเรานะครับเห็นไหมครับว่า ตรงนี้ก็สวยอ่ะปลูกมาตรงนี้ก็สวยงามผมอยากให้ท่านเห็นนะฮะเนี่ยข้าวงามมาก ข้าวงามจริงๆสุดยอดเลยฮะแต่ทำไมชาวนายังจนอยู่นะครับทำไมชาวนายังอยู่ที่เดิมนะเห็นไหมชาวนาอยู่ที่เดิมปลูกมาตั้งแต่รุ่นสมัยปู่ย่าตายายจนเดี๋ยวนี้นะครับก็ยังเป็นหนี้ธกสเป็นหนี้สหกรณ์เป็นหนี้นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายทำไมครับเพราะเราเราปลูกอะไรก็ปลูกเหมือนกันนะครับแต่ว่าที่แน่ๆก็คือเราไม่ได้ปลูกของแพงถ้าปลูกของแพงแบบนี้นะครับแบบที่แบบที่เราทำเนี่ยฮะแบบที่เราทำแบบที่เฮียแมวทำเนี่ยปลูกของแพงยังไงก็แล้วแต่มันมีราคาแน่นอนเฮียแมวถ้าสมมุติว่า อ่าเราคิดดูง่ายๆนะฮะว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้อะไรเนี่ยท่านลองคิดตามนะฮะไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้อะไรทุกคนตอบตรงกันหมดว่าพยุงไทยแน่นอน
ใช่
ถ้าไม่แพงจริงมันไม่ลักลอบตัดหรอก <laughs> มันลักลอบตัดจับยังไงมันก็ยังลักลอบตัดอยู่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไม้ที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเนี่ยท่านลองคิดดูว่ามูลค่ามันจะขนาดไหน ในเมื่อคุณปลูกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับพืชผลทางการเกษตรทุกอย่างมันมีความเสี่ยงอย่างข้าวอย่างอะไรเนี่ยคุณปลูกไปเรียบร้อยนะครับสุดท้ายตายที่ตลาดนะถ้าสมมติว่าท่านไปขายในราคาถูกๆข้าวตอนนี้กิโลเท่าไหร่ฮะกิโลเจ็ดบาทเก้าบาทซึ่งปกติมันควรจะอยู่ที่สิบห้าบาทมันถึงจะได้กำไรนะแต่ว่าเราก็จำเป็นต้องขายเพราะผลิตมาแล้วแล้วก็ทำไมไม่ทำอย่างอื่นนะนี่คือทุ่งนานะครับนี่คือทุ่งนาแทนที่จะปลูกข้าวเฮแมวกลับมาปลูกอย่างอย่างอื่นซึ่งมูลค่าเพิ่มสูงกว่า
ตัวนี้มันมันเป็นตัวใหม่ด้วยครับ
ครับ
มันเป็นตัวใหม่ซึ่งบางทีเกษตรกรเขาก็ยังไม่มั่นใจไง
ใช่
แต่ถ้าวันใดอ่ะ ถ้าคุณโต้งบอกอะร้อยล้านอะ
ครับ
ถ้าวันนั้นผมขายร้อยล้านจริงอะ
ครับ
แถวเนี้ยคงจะเป็นป่าพยุงหมดอะ
ถ้าถ้าเราไม่เริ่มวันนี้ก็ไม่มีวันนั้นนะฮะ
อ่า คือเขายังไม่มั่นใจไง
เขาไม่มั่นใจไม่เป็นไรไม่มั่นใจแต่ว่าที่แน่ๆนะครับลองลองคิดตามง่ายๆว่า อาจจะไม่ถึงร้อยล้านก็ได้อะสมมติเฮียแมวขายได้ยี่สิบสามสิบล้านผมว่าก็มีคนทำตามแน่นอนโอเคแน่นอนนะฮะอันนี้คิดคิดง่ายๆว่าขนาดไม้พยุงไทยมันแพงขนาดนั้นมันมันยังได้ขนาดนั้นอะแต่ถ้าสมมติไอ้ตัวเนี้ยแล้วมันถูกกฎหมายด้วยนะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้มันมีใบอ่าเฮียแมวมีใบใช่ไหมฮะใบที่เวลาซื้อขายมามันจะมีใบรับรองสายพันธุ์
อ่า อืม มีมี มีใบใบรับรองสายพันธุ์
ครับ ตัวนี้นะครับสำคัญมากนะครับตัวใบรับรองสายพันธุ์เพราะเราจะส่งออกต่างประเทศเราต้องใช้ใบนี้นะครับซึ่งขึ้นทะเบียนโดยกรมวิชาการเกษตรไม่ใช่เราคิดเองนะฮะเราคิดเองทำเองออกกันเองไม่ใช่นะฮะหงมู่ออกก็จริงแต่ว่าเราไปขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรเรียบร้อยต้นกล้าทุกต้นนะครับกับหงมู่เราเนี่ยสามารถส่งออกได้ทุกต้นรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะกรมวิชาการเกษตรก็สามารถออกใบ ซี โอ ให้ตอนที่เราจะส่งออกเพราะฉะนั้นทุกต้นนะครับรับประกันส่งออกได้ทุกต้นเราไม่ต้องมารอนะครับเหมือนพยุงไทยเนี่ยไม่รู้เมื่อไหร่จะส่งออกได้นะครับเพราะกฎหมายมันยังไม่เอื้อตอนนี้มติครมสองห้าห้าหนึ่งมันส่งออกไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ยังส่งออกไม่ได้อยู่เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูต้นใหญ่นิดนึงนะครับ
ได้ดูได้ครับต้นใหญ่ ก่อนเดิมทีตรงเนี้ยนะ ตอนแรกก็ ไม่ยังไม่คิดว่าจะปลูกหรอก
ครับ
ที่ เขาแก้กฎหมายไง
อ๋อ
ตอนแรกผมปลูกพยุงไทยไอ้พยุงไทยก่อน
ครับ
พยุงไทยก่อน
ครับ
พอ พอมา search เจอของคุณโต้ง
ครับ
ก็เลย
ทดลองก่อน
พลิกเลย
ไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าปลูกเยอะๆเลยนะตอนแรกทดลองก่อน
อ่า พันเดียว
พันต้นพันต้นแล้วคิดว่าไอ้พันต้นนั้นคือปลูกมาแล้วนี่มันมันโต
พันต้น อ่ามันโตปีนี้ก็เลยลงเยอะเลยหมื่นต้นเลย
รับรองโตแน่ <laughs> เหมือนไอ้พวกนั้น
อ่ารับรองไงก็ต้องโตเพราะที่ที่ปลูกมาโตอ่ะ
ยังไงก็ต้องโต คือเราปลูกเองกับมือเราจะรู้นะฮะเราจะรู้ว่าไม่มีใครมาหลอกเราได้เราปลูกให้ดูละ
อ่าใช่ ขณะผมไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะนานกลับมาทีเงี้ย
ครับ ถ้าดูแลประคบประหงมดียิ่ง
อ่า ครับ
ไปกันใหญ่เลย
มีน้องเขาดูแลให้ไง
โอเคครับ
เราไม่ได้อยู่ดูแล
เดี๋ยวอยากให้เฮียแมวฝากนิดนึงครับท่านผู้ชมทางบ้านครับว่าแนวคิดยังไงถึงกล้าตัดสินใจมาปลูกแล้วจะเชิญชวนเขาปลูกได้ไงครับว่าของแพงๆน่าจะปลูกอ่ะ
ครับก็ น่าปลูกอยู่ครับเพราะไม้ตัวนี้เป็นไม้เศรษฐกิจอนาคตแพงแน่นอนครับ แล้วช่วงปีเนี้ยปีแรกๆเนี่ยปลูกเนี่ยมันก็จะมีเปรียบ มีโอกาสที่จะได้ราคาแต่ถ้าเกิดพอปลูกกันเยอะๆมันก็อาจจะ ราคามันก็อาจจะลงมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
ราคาจะลง
ก็แนะนำเกษตรกรด้วยกันนะครับถ้า ยังไม่มั่นใจก็ลองก่อนก็ได้ครับ สี่ช้าห้าร้อยต้นก็ ลองปลูกไว้ครับตามคันแดนตามถนนตามที่อะไรที่มันพอ ว่างครับก็ลองลองปลูกดูก่อนถ้ามันโอเคมันดีอย่างเงี้ย เราค่อยลงเยอะๆเหมือนผมเงี้ยครับ ตอนแรกก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ครับพอปลูกไปปีนึงเออเห็นมันโตดีครับแล้วก็ มันน่าจะเข้าแก่นไวกว่าพยุงไทยแน่นอนครับมีโอกาสได้ขายสิบปี
ก็ดูดูคลิปมาหมดแล้วนะฮะไอ้สองสามปี
ครับ อ่าก็ดูดูคลิปดูอะไรนี่
สองสามปีมันเข้าแก่นเอาผมเฉาะให้ดูจริงๆเลยเอาของจริงเลย
ก็ คลิปของคุณโต้งดูหมดทุกคลิป
ครับผม โอ้ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
แล้วก็เนี่ย ผมก็พยายามทำให้มันลดต้นทุนอย่างน้ำเนี่ยที่ผมดึงใส่ร่องเนี่ย
ครับ
ผมก็ใช้ ไอ้ submerse ไอ้ติดไอ
โซลาร์เซลล์
้โซลาร์เซลล์คือเช้ามาน้ำออกใส่ร่องทุกวัน
ครับ
เย็นก็น้ำก็ลงไป
โอเค
คือเราไม่ต้องไม่มีต้นทุนตรงนี้ไง
ครับ
แค่ลงทุนโซลาร์เซลล์กับลงทุนต้นกล้าเนี่ย
ครับ จบเลย
จบเลยยาวเลย
ยาวเลย
อีกสิบปีนี่แน่ได้เงินแน่นอน
เดี๋ยวรู้กันนะฮะตอนนี้ไม่ไม่ถึงสิบแล้วนะครับ <laughs> เพราะว่าเฮียแมวปลูกมาแล้วปีแปดเดือนนะไอตัวนั้นจะเหลือแปดปีสองเดือน
อ่า
อ่าตัวนั้นเหลือแปดปีสี่เดือนตัวนั้นนะฮะแต่แต่ตัวนี้ตัวนี้น่าจะเหลือตัวนี้เก้าปีนะครับเก้าปีนิดๆก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆได้สตาร์ทแล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้สตาร์ทรีบสตาร์ทนะครับถ้าใครยังไม่ได้ปลูกคือสิบปีนับถอยหลังยังไม่ได้นับกับเขาอะฮะคนอื่นที่เขาปลูกมาสองปีสามปีเขานับแล้ว
เก้าปี เก้าปีอ่า แป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียว
มันเร็วครับแป๊บเดียว
สิบปี
เฮียแมวเห็นต้นที่ปลูกเท่าแขนนะครับประมาณแขนเนี่ยคือแป๊บเดียวจริงๆปีกว่า
อ่า เดี๋ยวพาไปดูต้นใหญ่มากเลย
โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปกันนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านเฮียแมวนะครับเรามาดูที่บางกระทุ่มพิษณุโลกนะครับอันนี้เป็นไม้ฮวงหัวลี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเฮียแมว
ตัวนี้น่าจะปีแปดเดือน
ปีแปดเดือนนะปีแปดเดือนสูงขนาดนี้เลย
ครับผม ใช่
โอ้โหนี่มันตั้งหกเมตรกว่านะฮะ
หกเมตรแล้วต้นใหญ่ด้วย
หกเมตรแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนี่อยู่ที่ประมาณสองนิ้วสองนิ้วครึ่งนะฮะ
ครับ
สองนิ้วครึ่งถือว่าเจริญเติบโตได้ดีมากนะครับตามมาตรฐานของของไม้ฮวงหัวลี่ที่ปลูกในเมืองไทยนะครับไม่ว่าเราจะปลูกที่จังหวัดไหนภาคเหนือภาคกลางอีสาน อีสานกลางใต้นะครับอันนี้อยู่ที่ภาคกลางนะครับภาคกลางตอนบนพิษณุโลกนะครับพิษณุโลกตรงใจกลางของประเทศไทยเลยระนาบถ้าท่านดูในแผนที่นะครับระนาบเดียวกับเกาะไหหลำซึ่งเป็นต้นกำเนิดของไอ้ไม้ฮวงหัวลี่ตัวนี้เลยนะฮะตัวนี้ก็แสดงว่าดูแลดีมาก ดูแลดูแลยากไหมครับเนี่ย
โอ้ไม่ต้องทำอะไรเลยนี่
แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
เออก็
ดามไม้อย่างเดียว
ดามไม้อย่างเดียว
ดามไม้ก็แต่งแต่ง
ปุ๋ยก็ใส่ปีละสองครั้งเอง
อ๋อปุ๋ยใส่ปีละสองครั้ง
เมื่ออันนู้นน่ะเพิ่งใส่ครั้งเดียวอ่ะแปดเดือนน่ะโตขนาดนั้น
ครับ แล้วแล้ว แล้วเฮียแมวปลูกเนี่ยตอนแรกอ่ะมีคนคัดค้านไหมอยู่ในบ้านอยู่ในอะไรพวกเนี้ย
ไม่ไม่คือ
ไม่เลย
เราตั้งใจแล้วอ่ะอันเนี้ยตัวทดลองนี่ไง
ครับ
เอามาลองปลูกดู
ลองเลยว่ามันจะจะได้ผลอย่างอย่างที่ว่ากันไหม
ลองดูว่ามันมันมันได้ไหมอย่างเงี้ย
แล้ว
ก่อนก่อนที่จะไปลงในนาน่ะ
ครับก่อนที่มั่นใจที่ไปปลูกในนาเมื่อกี้นะ
อ่าใช่ใช่ก่อนมั่นใจ
แล้วตอนนี้ตอนนี้คือไอเนี้ยครั้งแรกที่เอามา หนึ่งพัน ต้น หนึ่งพัน
อ่า
ต้นนี่รุ่นนี้ไหมหรือว่าคนละรุ่นนี้เลย
รุ่นนี้เลย รุ่นนี้เลยเล็กกว่านี้อย่างนั้นก็จะเล็กกว่าหน่อยนึง
อ๋อ อ๋อครับ
อะไรเงี้ย
อันนี้ปี
คือจะประมาณประมาณอย่างเงี้ยเล็กกว่านี้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
ครับ คือพอปลูกไว้แบบนี้แล้วปุ๊บมั่นใจเลย
ครับมั่นใจเลย
มั่นใจเลย หนึ่งพัน ต้นมาตอนแรกจัดก่อน หนึ่งพัน ต้น
แมคโครจก
ครับ
ทำแปลงเลย
คือไม่ต้องไม่ต้องพูดมากนะครับแมคโครจกทำเลยครับ
อ่า ครับ
ปลูกกันเลย
ตอนแรกมันยังไม่กล้าจกไงเดี๋ยวถ้าเกิดจกไปแล้วเสียเงินไป
เอ่อถ้าปลูกแล้วมันไม่โตทำไง
ปลูกมันไม่โต
<laughs> มั่นใจ
แล้วมันมันมันปลูกในนาด้วยไงเราไม่เคยปลูกไง
ครับครับครับและคิดว่าจะปลูกเพิ่มไหมฮะแล้วมีคนสนใจที่จะปลูกเพิ่มกับเราไหมตอนเนี้ย
ก็ ถ้ามีโอกาสนะถ้ามีพื้นที่อีกอะ
ครับผม ครับครับ
จะปลูกอีก
ครับแล้วก็มีคนสนใจมาสอบถามอะไรอยากปลูกเพิ่มไหมครับแถวนี้เขาเขา
มีมีมี มีมีมีหลายที่หลายคนแล้วครับที่เขาโทรมาติดต่อแล้วก็ปลูกแล้วก็มีเขา
ก็เริ่มศึกษา คนที่ปลูกแล้วก็มี
มาดูที่แปลง
มั่นใจก็ลุยเลยเหมือนกัน
มั่นใจแล้วก็กลับไปปลูกแล้วมีหลายเจ้าแล้วครับอ่า
อ่าโอเคครับวันนี้เราสู้นะครับสู้ท่ามกลางสายฝนนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรฮะเราสู้เพื่อเกษตรกรประเทศไทยนะครับจะได้มีทางเลือกใหม่ๆนะครับเป็นทางเลือกใหม่ๆอ่าต้นนี้
เนี่ยดู ต้นนี้ขึ้นแฝดเลยนะครับ สองสองต้นคู่เลยแฝดเลยเนี่ย
ต้นนี้แฝดเลยนะครับที่จริง
มัน
ที่จริงถ้าปล่อยนะฮะเป็นต้นเดียวมันก็จะโตประมาณเมื่อกี้แหละ
อ่า
ประมาณเมื่อกี้แต่ว่านี่ปลูกต้นแฝด
เนี่ยมันขึ้นขึ้นคู่ <laughs> ลองดูไงว่ามันจะมีแก่นทั้งสองไหมน่ะ
ถามว่า ครับ ถามว่าได้ไหมได้นะครับมีแก่นมีแก่นทั้งสองแต่ว่าแก่นมันจะเล็กเล็กหน่อยไอ้ตัวนั้นแก่นก็จะใหญ่หน่อยแต่บวกลบคูณหารจะพอๆกันนะฮะพอๆกัน
ฮะ เล็กกว่าตัวนั้นใช่ไหม อ่า คือลองปล่อยไว้ต้นนึงเนี่ยอยากจะรู้ว่ามันจะมีไหม
ครับครับ ครับ ก็ได้ครับได้ผลเหมือนกัน อ่าปลูกรอบๆบ้านกี่ต้นครับเนี่ย
เราเราบ้านนี้ก็น่าจะห้าหกสิบต้นนะ
ห้าหกสิบต้นโอเค
ปลูกไปหมดอะมีพื้นที่ว่างอะปลูกเลย
ห้าหกสิบต้น ห้าหกสิบต้นนี่ถ้าต้นละหมื่นก็ก็เยอะนะครับ
เฉพาะตรงนี้นะพื้นที่ว่างตรงไหนปลูกอะรอบบ้านอะไรปลูกหมด
ครับ โอเคโอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูอีกแปลงนึงแล้วกัน
ครับผม
ครับครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับของเฮียแมวนะครับที่ปลูกที่บางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับบางกระทุ่ม ตรงนี้เฮียแมวครับตรงนี้อยู่ไกลจากแปลงเมื่อกี้ไหม
ก็ห่างกันสองโลครับ
ห่างกันสองโลก็ติดต่อเฮียแมวได้นะครับ
ครับ
สนใจนะครับติดต่อเฮียแมวได้ตรงนี้มัน ต่อไปก็เป็นสถานที่ดูงานได้นะครับสำหรับท่านที่สนใจในเขตพิษณุโลกเขตจังหวัดใกล้เคียงนะฮะจังหวัดใกล้เคียงพิจิตร อุตรดิตถ์ใกล้ๆแถวนี้นะครับมาดูได้นะเพราะว่าเฮียแมวก็ท่านก็ยินดีให้ความรู้นะฮะว่า
สุโขสุโขทัยก็มาเนี่ยมาดูแล้ว
สุโขทัยก็มาดูแล้ว
มาดูแล้วพิจิตรก็มาแล้ว
มาดูแล้ว เอาขอเบอร์โทรอีกครั้งครับ
ครับศูนย์แปดห้าครับศูนย์สองศูนย์สามห้าหนึ่งหกครับ
อันนี้อันนี้คือหลายๆท่านนะครับมาดูทีหลังอ่ะผมแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้มันเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนก็คือมันเป็นพยุงถูกกฎหมายนั่นเองนะฮะพยุงถูกกฎหมายพยุงสายพันธุ์จากจีนแล้วก็จากเวียดนามซึ่งไม่ได้ผิดกฎหมายไทยนะครับแล้วมันโตได้ดีในเมืองไทยนะครับโตดีกว่าพยุงไทยด้วยซ้ำท่านมองดูข้างหลังครับ อลังการงานสร้างจริงๆนะฮะส่วนนี้เฮียแมวครับอันนี้ใช้ระบบน้ำยังไงครับ
เป็น มอเตอร์ครับมอเตอร์หน้าสามนะครับเป็น ปล่อยมาตามท่อแล้วก็มา เดินท่อ พี อี เนี่ยเป็นหัวน้ำหยด
เป็นหัวน้ำหยดนิด
ยก ครับยกยกเบเกอร์ตัวเดียวเลย
ๆยกเบเกอร์ตัวเดียวน้ำมาหมดเลย
น้ำอ่าน้ำออก ออก ที่ต้นเลย
ครับแล้วอัตราการรอดเยอะไหมฮะที่นี่
อ่า ก็ อัตราการรอดเนี่ยก็มีสูงเลยเพราะ แต่เราต้องดูนะอย่าให้น้ำตอนปลูกใหม่ๆอย่าให้น้ำขังหรือท่วม
ครับ
แต่มันจะทำให้รากเน่า
ตัวนี้มันเป็นยังไงครับท่านถ้าน้ำท่วมมันเป็นไง
อ่า น้ำท่วมรากรากเน่าเนี่ยมันจะชะงัก แล้วมันมันอาจจะเฉาตายได้นะแต่
ครับแต่ถามว่าถามว่าตายไหมอาจจะไม่ตาย
ไม่ตายคือมันชะงักอ่ะมันมันโตช้าเขา
อาจจะไม่ตาย แต่จะจะงักมันก็เลยจะลังเลย
อ่าโตช้าแต่ถ้าเป็นพวกอย่างพวกนี้นะถ้าถ้าน้ำไม่ท่วมหรือแบบปกติอะไรเงี้ยนะครับ
ช้าเลย
มันจะโตเร็วมากเลยปี๊ดเลยเงี้ยสูงขึ้นเลย
ปี๊ดเลย
คือแบบ กระเทือนน้ำกระเทือนบกอะดี
<laughs> เห็นไหมครับวิธีการใส่ปุ๋ยทำยังไงฮะ
ก็ ตอนที่ผมปลูกทีแรกอะนะผมใช้รถไถคูโบต้านะ
ครับ
กว้างประมาณเนี้ยสามสิบสี่สิบเซนลึกลึกห้าสิบ
เจาะเลย เจาะเจาะ
ใช้สว่านเจาะเลยนะ
อ๋อใช้สว่านจากรถรถไถเลยเจาะเลยเจาะไปเลย
รถไถเจาะเจาะลึกห้าสิบ กว้างก็ประมาณสามสิบถึงสี่สิบเซนนะ
ครับเอาแบบไซส์มาตรฐานไปเลย
ใส่แล้วก็ใช้พวก แกบดำ
ครับ
ปุ๋ยมะพร้าวแกบดิบ
ครับ
ขี้งัว แล้วก็หน้าดินนะผสมกันเทลง
ครับลองก่อน
ลองก่อน
ลองก่อน
แล้วก็ต้นไม้ลงกบเลย
กบเลยง่ายๆไม่มีอะไรแล้วหลังจากนั้นคือเราให้ปุ๋ยยังไงบ้างครับ
อ่าง่ายๆ ก็ประมาณสามเดือนผมให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งเนี่ยครั้งครั้งเดียว
ครั้งเดียวเพิ่งให้ปุ๋ยครั้งเดียว
เพิ่งให้ปุ๋ยครั้งเดียว
ครับ
ประมาณสามเดือนให้ครั้งเดียวเนี่ยก็คือเอาขี้งัวโรย
อ่า อ๋อเป็นปุ๋ยคอก
แล้วก็ ปุ๋ยคอกอะโรยแล้วก็ปุ๋ยสูตรสิบห้านะ
เป็นปุ๋ยคอกเลย สูตรสิบห้าใส่เลย
อ่าใส่พร้อมกันเลยทีเดียวเลย
ครับ
มันจะได้ประหยัดแรงงาน
อันนี้นะครับถือว่าเป็นฤดูแล้งนะฮะฤดูแล้งแต่นี่มันไม่แล้งนะครับที่นี่ที่นี่ไม่มีแล้งไม่มีฤดูแล้งเพราะว่า
อ่า <laughs> ไม่มีแรงมันมีน้ำ
อ่าเมื่อเมื่อวานนี้เรายังไปที่อ่าจังหวัดอื่นๆนะครับแถวจังหวัดหนองคายบึงกาฬอะไรเนี่ยเราไปดูมาโอ้โหยางพารานี่ทิ้งใบกันเยอะเลยแต่ตรงนี้
อ่าอันนี้อันนี้ไม่ทิ้ง
อันนี้ไม่ทิ้งเลย
ไม่มี
สรุปแล้วทั้งปีไม่ทิ้งไปเลย
ไม่ไม่ทิ้งไม่มีทิ้งใบเลย
คือคืออย่างนี้ครับที่นี่นะครับเวลาเราให้น้ำเนี่ยมันจะมีใบที่ใบแก่นะครับแบบนี้มันเป็นใบแก่ใบแก่มันจะร่วงลงเองแล้วใบใหม่ก็ขึ้นมาทันที คือไม่ต้องรอเลยถามว่าที่ปลูกมานี่ง่ายไหมครับปลูกยากไหม
ปลูกปลูกง่ายมากเลย
ง่ายมากโต
ง่ายง่ายกว่า
โตดี
กว่าพืชชนิดอื่นนะไม่ต้อง
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับพี่แมว
ก็ปลูกพร้อมกับแปลงที่แล้วกรกฎาแปดเดือน
แปดเดือนอันนี้แปดเดือนนะครับลองดูดีๆแปดเดือนนะให้แมว
แปดเดือน
รบกวนใช่ไหมพาดูนิดนึงครับพาชมนิดนึงว่า
ครับผม
ดูความอลังการของสวนนะ
เนี่ย ก็สามสี่เมตรเนี่ยครับ
สามสี่เมตรแปดเดือนนะครับแปดเดือนเท่านั้นนะฮะ
สี่เมตรสี่เมตรขึ้นเลยแปดเดือน เนี่ยครับดูต้นนี้
โอ้ โอ้นี่ยาวเลย
สูงมากเลยตัวนี้
สูงมากเลย
อันนี้ตัดยอดได้ยังครับเนี่ย
ตัดได้แล้วครับตัวนี้ตัดประมาณนั้นสิ้นสุดข้างบนนั่นคือปล่อยได้เลยปล่อยได้เลย
อ่อนๆใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัด
คือให้กระตุ้นกระตุ้นให้เขาแตกแตกกิ่งเยอะๆข้างบน
อ่อนๆไปอ่ะ อ่าอ่า
ให้เหมือนยางพาราฮะลักษณะคล้ายๆเห็ดอะเห็ดก็คือมันจะโตเป็นฐานขึ้นไปเรียบร้อยปุ๊บก็ไปแตกพุ่มข้างบน
ให้ ให้มันอ้วนล่างนะ
แล้วพอเราตัดข้างบนปุ๊บมันจะกระตุ้นมันเป็นการกระตุ้นให้ด้านข้างต้นลำต้นนี้ขยายตัว
อ่า ครับ
คือโตด้านข้างอย่างเดียวแล้วในเมื่อขึ้นข้างบนไม่ได้ฉันก็ไม่ไปข้างบนแล้วจะออกด้านข้าง
อย่างเราตัดบนแล้วเนี่ยเราต้องใส่ปุ๋ยสุดเนี่ย
อ่าสิบห้าครับผม
แต่ยังใช้เสมออยู่
สิบห้าสิบห้าสิบห้าเสมออย่างเดียวเลยครับพวกนี้เสมออย่างเดียวเพราะมันจะได้มันจะได้ใบอ่า
เสมออย่างเดียว ต้นใบ
ใบลำต้นรากทุกอย่างครบหมด
ได้ครบเลยนะ
ครบหมดสามอย่างนะครับอย่าให้อ่าข้อข้อพึงระวังนะครับหลายๆสวนที่ผมไปดูมาเนี่ยข้อพึงระวังอย่าอย่าให้ปุ๋ยยูเรียนะฮะถ้าให้ปุ๋ยยูเรียเขาเรียกว่าอาการบ้าใบ
ใบ
บ้าใบคือใบมันหนักมากเราคนที่ปลูกมาจะรู้นะครับว่าดามไม้ลำบากมากเพราะว่าในเมื่อใบมันหนักอ่ะใบมันใหญ่มันหนักแล้วมันจะเอ็นลงและต้นหักนะครับมันจะเสียหายเพราะเพราะฉะนั้นปุ๋ยสูตร
พุ่มมันเยอะนะ
สี่หกศูนย์ศูนย์ นะฮะปุ๋ยที่มันไนโตรเจนเยอะๆเนี่ยไม่ควรใช้นะครับหรือ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ยอย่าอย่าใช้นะครับ
เนี่ยดำรอบสองอ่ะ
ดาวรอบสอง
รอบแรก ไม้สั้นไปแล้วอ่ะ
ครับ
รอบแรกสองเมตรห้าสิบไม้สั้นแล้วอันนี้
ตอนแรกคิดว่ามันไม่ไปถึงไหนหรอก
อ่าอันนี้ต้องมาเปลี่ยนเป็นสี่เมตรอ่ะ
<laughs> ครับ
ใช้ไม้สี่เมตรเนี่ย
ตอนแรกใช้ไม้ใช้ไม้เล็กนะฮะสองเมตรห้าสิบนะครับท่านที่จะปลูกใหม่นะฮะอันนี้เป็นคำ
สองเมตรห้าสิบ อ่า นี่แค่แปดเดือนนะ
อันนี้เป็นคำแนะนำจากเฮียแมวนะครับว่ากรุณาอย่าใช้ไม้สั้นนะครับเพราะมันโตเร็วมากแล้วท่านจะตกใจนะ
อ่า ยาวไปเลย อ่า เรา เราจะต้องมาเสียเวลา
มาเปลี่ยนมาใส่อีก
คนงานมาเปลี่ยนไม้เสียตังค์
เสียตังค์สองรอบ ที่จริงถ้าไม้สี่เมตรปุ๊บจบเลยหรือ
จบจบเลย
หลายสวนนะครับบางสวนก็สามเมตรครึ่งนะครับบางสวนก็สี่เมตรไม้ที่ใช้นะครับแล้วมันจะจบครั้งเดียวเราไม่ต้องมาเปลี่ยนไม้อีกแล้วก็มัดแนบแบบนี้และใช้ไม้ครั้งเดียวนะฮะประมาณ
ใช่
ปีครึ่งนะครับหลังจากปีครึ่งไปแล้วปล่อยเลยครับ
ปีปีครึ่ง
ปล่อยมันจะตั้งตัวได้เลย
ปีครึ่งตั้งตัวได้แล้วเพราะ
ตั้งตัวได้
แปลงในปีครึ่งตั้งตัวแล้ว
ครับก็แนะนำนะครับว่าตัวนี้มันเป็นพืชเศรษฐกิจที่มาแรงนะครับพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยนะฮะสำหรับเกษตรกรผู้ที่คิดว่าปลูกอย่างอื่นมาแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับปลูกข้าวปลูกกล้วยปลูกอ้อยปลูกมันสำปะหลังปลูกยางพาราปลูกมาทุกอย่างแล้วมันไม่มันมันไม่ประสบความสำเร็จคือปลูกเมื่อไหร่ก็ราคามันก็ถูกอยู่งั้นนะฮะเราปลูกมาเหนื่อยแทบตายสุดท้ายขายมาแทบไม่เหลืออะไรก็อยากให้ท่านคิดนะครับว่าตัวนั้นท่านอาจจะทำไปเพื่อจะในระยะสั้นนะฮะหาเงินในระยะสั้นแต่ระยะยาวท่านควรจะมีปลูกตัวนี้เสริมเข้าไปด้วยนะฮะไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันเป็นตัวที่มูลค่าเพิ่มสูงจริงๆไม้ทั้ง ผมผมท้าพิสูจน์นะครับว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ไม่ใช่พยุงไทยนะครับท่านคิดผิดแล้วนะฮะเพราะว่าถ้าถามทุกคนทุกคนบอกว่าไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยคือไม้อะไรทุกคนตอบตรงกันว่าเป็นไม้พยุงไทยแต่ท่านคิดผิดนะครับตอนนี้ตัวที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับที่ปลูกกันจริงๆแล้วคือตัวนี้ครับคือไม้ฮวงหัวลี่เองแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่านะครับแพงกว่าจริงๆอันนี้คือราคาในตลาดจีนและในตลาดไทยเนี่ยยังไงก็ซื้อแน่นอนคนจีน
ไม่ กิโลละสามพันเลยแพง <laughs> สิบห้าเท่า
แพงแพงแพงกว่าครับแพงกว่าจริงๆ
เนี่ยแต่แต่ถ้าพื้นพื้นที่ลุ่มนะผมแนะนำเนี่ยให้ ยกร่องอย่างเงี้ย
ครับยกล่อง
จะโตดีกว่าถ้าพื้นพื้นที่ลุ่มนะ
อันนี้ใช้วิธีการยังไงครับใช้รถไถ
รถไถวิ่งอ่า
รถไถวิ่งวิ่งอ่า
วิ่งประกบอะ
ถมดินเข้ามานะครับกบกบโคน
ครับวิ่งพลิกซ้ายพลิกขวาเลย
กบโคนแล้วก็กบด้านนู้นกบด้านนี้
ตอนที่ผมตอนแรกผมใส่ปุ๋ยก่อน
ครับ
แล้วรถไถวิ่งกบเลยไม่ต้องใช้คนพรวนเลย
อ๋อไม่ต้องใช้คนพรวนใช้รถไถจบเลย
อ่า รถไถจบเลยไวประหยัด
ฮะ แล้วก็เป็นการกำจัดวัชพืชไปในตัว
กำจัดวัชพืชแล้วน้ำไม่ท่วมไม่ท่วมโคนรากไม่เน่า
ครับ ครับ
ให้มันอยู่ในร่อง
ต่อไปคงเป็นสถานที่ดูงานนะฮะเดี๋ยวมีคนมาดูงานเยอะแยะมากมายแน่นอน
ครับ ได้ครับมีมีมาดูได้เลยครับ
นะครับ ได้บุญครับได้บุญเป็นการ
น้อง น้องน้องอยู่อยู่ตัวผมไม่ค่อยอยู่
อ๋อมี มีมีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ
ผู้จัดการสวย ผู้จัดการสวน
ผู้จัดการสวนดูแลให้เรียบร้อย
ดูแลให้
อ่าสำหรับวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณเฮียแมวมากนะครับหนึ่งหนึ่งร้อยไร่นะครับหนึ่งร้อยไร่ปลูกไปประมาณหมื่นกว่าต้นนะครับรู้ไหมว่าตัวเนี้ย
ครับผม ครับ
มันแพงมากเป็นมูลค่าเนี่ยผมไม่อยากบอกนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเวอร์แต่มันเป็นเรื่องจริง เกือบร้อยล้านบาทนะครับอ่าไม้ในอนาคตสิบปีผ่านไปนะครับเดี๋ยวเราตามดูกันว่ามันจะไปได้ดีขนาดไหนนะฮะแล้วผมจะพาไปดูนะครับพาท่านไปชมว่าเกษตรกรที่ปลูกในประเทศไทยเนี่ยในจังหวัดต่างๆมันเป็นยังไงบ้างมันแตกต่างกันยังไงมีเทคนิควิธีการยังไงที่ต่างกันนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณเฮียแมวมากนะครับขอบคุณ
ครับครับขอบคุณครับครับ
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ